สวัสดีจ้าบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางบ้านไทยบ้านฝั่งลาวบ้านต่างประเทศก็ดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวอักษร พาเลาะคือเก่าละจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องเลาะอยู่ตลาดอำเภอโพนนะจ้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นตลาดอำเภอเมืองโพนนะจ้า เป็นวันอาทิตย์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกของเดือนธันวาคมนะจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวอักษร พาเลาะอยู่ไอ้จังหวัดขอนแก่นจ้า เดี๋ยวนี้เป็นเวลาเก้าโมงไอ้สี่สี่โมงแล้วเด้อจ้าพี่น้อง คนกำลังลังออกมาแล้ว อากาศเย็นลงวอยๆคือเก่านั่นแหละจ้า มื้อนี้ก็หนาวแห้งคือเก่า แดดเป็นสิออกกับบ่ออกนะจ้าพี่น้อง ผู้คนกำลังลังไหลเทมาหาซื้อของแล้วเด้อจ้าเขาเจ้าซื้อของใส่ปีใหม่แต่ว่ามื้อนี้เป็นคนสีหนาๆแน่นๆจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง
สามสิบบาทครับ
เลาะไปน้ำกันเลยจ้าบงโซนที่สาวอักษร พาเลาะนี่ก็คือเป็นโซนกับเขาวคือเก่านั่นเด้อจ้าเพราะว่าโซนกับเขาวนี่สิมีคนไอ้ย่างมาซื้อของหลายจ้าพี่น้อง แต่ว่าเป็นตลาดเอเมืองพวกนี่สิอยู่ติดติดถนนเด้อจ้าแต่ว่าให้ลงได้ฝั่งเดียวจ้าฝั่งทางด้านนั้นลงบ่ได้จ้าเพราะว่ารถแล่นอยู่ตลอดเลย เพิ่นก็เลยให้ลงฝั่งเดียวจ้า ลงฝั่งเดียวแต่ว่าร้านค้าก็สิเป็นสองฝั่งคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง คนสิย่างล่องกลางจ้าตลาดนี้จะบ่บีบซอยกว้างเด้อจ้าจะเป็นซอยแคบๆบ่ซอยกว้างปานใดซอยพอเขาเจ้าย่างซื้อดีๆนี่ล่ะจ้า อันนี้กุ้ยช่ายจ้าพี่น้อง กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายกล่องจักบาทจ้า สี่สิบบาทจ้าพี่น้อง กุ้ยช่ายแล้วสิทอดใหม่ๆถูกมือเลยนะจ้า สำหรับพื้นที่มาขายอยู่อำเภอโพนเท่านี้ล่ะ
นะแม่นะ
สิมีทุกวันที่ยี่สิบสี่นะจ้า
อันนี้เนื้อช่างดีแล้วแม่
ยี่สิบสี่
อันนี้แถมน้ำแม่ อันนี้แถมน้ำหน่อยแม่จะได้ไม่แห้ง
เนี่ย อันนี้ปลาสมจ้าพี่น้องเฮ้ย ปลาสมอีหยังนี่ปลาสมปลากี้เดิน
ปลาส้มสุพรรณบุรีครับสุพรรณบุรี
ปลาส้มมาจากไหนพี่
สุพรรณบุรีครับสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีนะจ้าที่ตักเป็นถุงนะถุงจักบาทจ้า
นี่แปดสิบบาทครับครึ่งโล
อันนี้แปดสิบบาทเครื่องโลนะจ้าพี่น้องโลหนึ่งกับประมาณร้อยเท่าไหร่ร้อยเก้าสิบ
ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบจ้าพี่น้อง เนี่ยเป็นตาแซ่บจ้า
ปลาร้าปลาปิ้งย่างโลร้อยยี่สิบครึ่งโลหกสิบบาท ปลาร้าสุพรรณครับแม่
เสียงที่ท่านกำลังฟังอยู่ในขณะ
อันนี้เป็นปลาเดียกปลานิ่นจ้า
ขอบคุณครับโชคดีปีใหม่เลยครับแม่โชคดีปีใหม่เลย
ปลาเดียกปลานิ่นโลเท่าไหร่พี่
โลร้อยยี่สิบครับครึ่งโล
โลละร้อยยี่สิบบาทจ้า
รักษาโรค
ปลาเดียกปลานิ่นเอาไปปิ้ง
ได้มี
กับบักพริกดิบเนาะจ้าพี่น้องคือสิแซ่บ
อันนี้ปลาสร้อยโลละร้อย
อันนี้ปลาสอยเพิ่นขายโลละหนึ่งร้อยบาทเด้อจ้า
มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ทดลองทากัน
เหลือซ้ำนี่ละจ้าพี่น้องเพิ่นเอามาเต็ม
หมดแล้วครับ
ฟรี
กะละมัง
หมดนุ่มฮะ
ไม่เรียกร้องเงินทอง
วันนี้ให้พี่ขายดีๆนะจ้า
โชคดีครับโชคดี
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ใช้ทาแก้เคล็ดขัดยอก
อันนี้ก็เป็นปลาเข็งปิ้งจ้า
ช้ำดำเขียว
ปลาเข็งปิ้ง
อาการปวดเมื่อยต่างๆเช่นปวดหลัง
ให้เป็นคนไทยเพิ่นเกินว่าปลาหมอนั่นล่ะจ้าพี่น้อง
ปวด ปวดขาปวดตามข้อปวดหัวเข่า
ย่างต่อเลยจ้า ตลาดนี่สีเป็นคือคืนจังน้อยได้จ้าเพราะว่าคนหลายแล้ว
กระดูก มือบวมเท้าบวมมือชา
ลมนี่ก็เย็นวอยๆลงมาคือเก่าแล้วล่ะจ้าหนาว
ปวดหัว
หนาวแห้งก็ก็หมู่บ้านนี่จ้าพี่น้อง
ไซนัส
อันนี้ก็เป็นกล้วยสี่สิบห้าบาทสามสิบบาทก็มีกล้วยหอมหน่วยใหญ่ๆซุ้มนี่ห้าสิบบาทจ้าอันนี้หกสิบบาท
เส้น
เจ็ดสิบห้าบาทเจ็ดสิบบาทตามราคาขึ้นไปเด้อจ้าพี่น้องกล้วยหอม
บ้านใกล้เรือนเคียง
อย่างเลยจ้า
กระแสเสียงนี้ มีอาการดังกล่าว
มื้อนี้สิพาไปบ่สุดเด้อจ้าพี่น้องสิไปรอๆแถวนี้ละจ้าย่างบ่สุดเพราะว่าตลาดนี่ยาวเป็นกิโลแล้วจ้าตลาดนี่ยาวเป็นกิโลเลยตลาดอำเภอเมืองพลเฮานี่
มาก
เพิ่นสิมีทุกวันที่สี่
ถ้ากำลัง
วันที่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบสี่ของเดือนนะจ้าแต่ว่าสาวสอนผ้ารอสิบห้ารอแต่วันที่ยี่สิบสี่นะจ้า
สมุนไพรโรตี เรามีให้ท่านทากันฟรี
ร้านนี้เพิ่นก็ขายผลไม้รากไม้คือเก่าจ้า
บางคนนั่งจะลุกไม่ไหว ก็โอยลุกก็โอยเดินตามไม่เข้าเท้าเหยียดไม่ออกปวดตามข้อ
เป็นลูกชิ้นปิ้งก็มีจ้าลูกชิ้นปิ้งใหม่ๆเลย อุ้ยหอมหวนๆจ้าพี่น้อง หอนๆใหม่ๆเป็นตาแซ่บคักแท้ ลูกชิ้นปิ้งไม่จ้าบาทจ้า
สิบบาทครับ
ไม่ละสิบบาทหมดทุกอย่างแม่นป่ะจ้า คนขายไม่ละสิบบาทหมดทุกอย่างนะจ้ามื้อนี้ขายดีๆนะจ้า ซอยนี่สิเป็นซอยกับข้าวจ้าพี่น้องสิมีทุกอย่างเลยเขาเจ้ามาขาย คอไก่ เป็นตัวหรือว่าเครื่องตัวเพิ่นก็ขายคือกันนะจ้า ร้านนี้เพิ่นสิขายหม่ำ
ตรงไหนตรงไหนก็ไม่มาแกให้ลงเลยอย่างหนูไม่ไปเนี่ยเขาก็ให้คนอื่นลง
ยางยางเลยจ้าพี่น้องคน
อย่างหนู
กำลังหุ่มซื้อของแล้วหุ่นร้านผุนก็เจ้าหุ่มเต็มอยู่จ้ากลับไปทางไหนน่ะสิเป็นสร้อยพวกเสื้อผ้าเด้อจ้า พวกเสื้อผ้าพวกที่เขาขายพลังงานแสงโซลาร์เซลล์ พวกชุดชั้นในพวกปลอกหมอนที่บอนสิอยู่ข้างในเด้อจ้าแต่ว่าสิพาไปซอยพี่ซอยนักกินพี่จ้าคนจังหลาย ก็เจ้าก็เริ่มลงมาใต้ เมืองกรุงก็มีแน่แล้วเลยจ้าพี่น้อง ก็เจ้าเริ่มลงมาหลายแล้ว ปกติคนนี่ก็สิ อันย่างออกมาหลายๆแบบนี้ละจ้าพี่น้อง ตลาดเมืองพ้นเฮาซื้อของก็ดีจ้าตลาดเมืองพ้นนี่ก็ได้ อันนี้บักซีดาจ้า บักซีดาไล่เม็ดจ้าพี่น้องโลละสี่สิบบาท อืม ย่างไปเลยพูด คนกำลังลังมาแล้ว คนเริ่มมาซื้อของหลายแล้วจ้าพี่น้องสิหมุนไปได้บ่เนาะนี่เนาะคือแน่นหนาอึกจังซี่เนาะบัดนี้เนาะ แน่นหนาเลยจ้ามือนี่คอยตอดไปนี่ละเฮา ทางนี้ก็สิเป็นผลไม้รากไม้คือเก่าจ้า หันยางไปนี่บ่สุดแท้จ้าไปบ่สุดดอกเพราะว่าตลาดมันเป็นกิโล ตลาดยาวนำข้างทางไปเลยจ้าพี่น้อง คนเขาเจ้าก็สิย่างจับจ่ายจังซี่ล่ะอยู่หลอกกลางเลยเวลาเขาเจ้าย่าง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวอักษรพาเลาะนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อจ้า คลิปหน้าเป็นรุ่นน้ำกันไหมว่า สาวอักษรพาเลาะสิพาไปรออยู่ตลาดใดจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า